สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็น balance input นะครับ ของ Power Amp นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเรียกกัน แบบบ้านๆเลยนะก็คือเป็น balance parallel นะครับ Super Safe นะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเป็น balance para นะครับเป็น balance parallel นะครับ แบบราคาสุดประหยัดนะฮะ ซึ่งตัวนี้ราคา ทำออกมาเนี่ยนะครับนะฮะถือว่า ถูกที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับแผ่นหนึ่งก็ประมาณ160 บาทนะครับนะฮะซึ่งใช้งานได้ดีนะครับแล้วน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับก็คือ ลูกค้าหลายท่านนะครับก็ยังไม่เข้าใจว่าที่เรียกว่า balance input เนี่ย balance input เนี่ยนะครับ balance parallel balance bridge mono เนี่ย balance ธรรมดาเนี่ย มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว balance input เนี่ยนะครับ มันก็คือ เป็น balance นะครับที่ เวลาเราเสียบสายสัญญาณจากหลังแท่นเนี่ย jack phone พวกอะไรเงี้ยนะครับพอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปเข้าที่ volume เลย ปกตินะครับมันก็จะไปเข้าที่ volume แล้วออกที่ขยายเลยนะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น pre หรือ cross หรือแม้แต่เครื่องเล่นบางอย่างเนี่ยหรือว่าจะเป็น mix เนี่ยบางทีสัญญาณเนี่ยมันไม่แรง นะครับพอสัญญาณไม่แรงเนี่ยมันก็เกิดการ ต้องเร่งเยอะนะครับ มันต้องเร่งเยอะบางทีเร่งจนสุดแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่สุดกำลังเครื่องนะครับก็เลยต้องมีเป็น balance input แบบนี้เพื่อเป็นตัวขยายสัญญาณ ช่วย ขาเข้าก่อนที่จะถึงวงจร ขยายหรือว่าจากขาเข้าก่อนที่จะเข้าถึงวงจร power amp นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกก็คือ balance para balance parallel เนี่ยหมายถึงอะไร นะครับ balance para เนี่ยหรือเรียกกัน parallel เนี่ย balance parallel หมายถึง เสียบ สัญญาณเข้าช่องเดียว เนี่ย พอกดสวิตช์ปุ๊บ นะครับ ฝั่งเนี้ยไม่ได้เสียบ ข้างที่ไม่ได้เสียบสัญญาณเนี่ย power amp ฝั่งเนี้ยดังด้วยเราเร่ง volume นะเราเร่ง volume หน้าเครื่องเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็น balance ธรรมดาอะถ้าเป็น balance ธรรมดาก่อน เราต้องเสียบ สัญญาณสองข้างเลยถูกไหมทั้ง L ทั้ง R แบบเนี้ย เราต้องเสียบแจ็คสัญญาณเข้ามาทั้งสองข้าง power amp เนี่ย มันถึงจะดังทั้งหมดสองข้าง ถูกไหม นะครับแต่ถ้า เรา ชักสายสัญญาณออกข้างหนึ่ง สมมุติเราชักสายสัญญาณออกข้าง R เนี่ย เราชักสายสัญญาณออก เท่ากับว่าเวลาเราเร่ง volume เนี่ย มันก็จะดังเฉพาะข้าง L ข้างเดียว เราเร่ง volume ข้าง R เนี่ย มันไม่ดัง เพราะสัญญาณมันไม่ถึง นะครับ มันไม่ถึง ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย บางทีเรามีสายสัญญาณเส้นเดียวหรือว่าอะไรเงี้ย หรือเราต้องการลิงก์สายสัญญาณ ต้องการ ลิงก์สัญญาณเนี่ย เราก็ต้องทำไม นะ เราก็ต้องทำสายสัญญาณมาอีกเส้นหนึ่ง เพื่อมาลิงก์ เข้าข้างเนี้ย อีกข้างหนึ่ง เพื่อจะให้สัญญาณข้างเนี้ยมันถึงกัน นะฮะ เพื่อจะให้สัญญาณจากข้างเนี้ย ข้างเนี้ย L กับ R เนี่ยถึงกัน เวลานั้น เราเร่ง volume สองข้าง มันจะได้ดังเหมือนกัน นี่คือเขาเรียก para ก็คือลิงก์สัญญาณอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถึงกัน แล้วเสียบสัญญาณมาแค่เส้นเดียว เนี่ยเขาเรียก parallel นะครับ แต่ ถ้าเกิดเราไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีสายสัญญาณ หรือต้องการลดภาระนะครับ นะฮะ การซื้อสายสัญญาณ การทำสายสัญญาณเยอะๆนะครับ ก็เลยต้องมี balance parallel นี่มา พอเวลาเราเสียบสัญญาณ ข้างเดียวปุ๊บ เรากดสวิตช์ปุ๊บ สัญญาณจากข้างนี้จะมาถึงข้างนี้ แล้วเราเร่ง volume หน้าเครื่องสองข้าง จะดังเท่ากัน เนี่ยจะดังเหมือนกัน เนี่ยคือ อันนี้คือ balance parallel ก็คือมีหน้าที่คือลิงก์สัญญาณ เรามีสัญญาณมาเส้นเดียวอ่ะ เรามีแจ็คสัญญาณมาเส้นเดียวเป็น mono อ่ะ เนี่ย พอเรากดปุ๊บนะครับ สัญญาณจากข้างนี้จะมาถึงข้างนี้ด้วยนะครับ โดยเราไม่ต้องเสียบสัญญาณสองข้าง power amp ก็จะดังเหมือนกันสองข้าง แต่ถ้าเราต้องการ เล่นอิสระหมายถึง ฝั่งนี้เราเอาสัญญาณ นะสัญญาณเสียงกลางมา ฝั่ง R นี่เป็นเสียงแหลม ปุ๊บ เนี่ยถ้าเรากด parallel ปุ๊บ ถ้าเรากด parallel ปุ๊บ สัญญาณเสียงกลางกับเสียงแหลมจะมาชนกัน เนี่ย นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการวีดหรือการ oscillate หรือว่าเกิดไม่ดังหรือการหักล้างสัญญาณกันนะฮะเราก็แค่กดออกปุ๊บมันก็เป็นแยกกันอิสระ นะครับ มันก็เป็นการแยกกันตัวอิสระเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ อ่ะอันนี้คือ balance parallel เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน bridge mono นะครับ หรือยังไงก็คือเป็น balance อีกแบบหนึ่งเอาไว้กลับเฟสนะครับ เอาไว้กลับเฟสสัญญาณนะครับ เพื่อให้ขยายเนี่ย bridge กันนะครับ แล้วทำให้กำลัง power เนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวถึง อธิบายเรื่อง balance bridge mono อีกทีหนึ่งก็จะลงลึกอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่าอันนี้คือ parallel เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมช่างหัสก็อธิบายให้เข้าใจก่อนว่า balance พาราคืออะไร นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาบอกถึงวิธีการต่อนะครับจุดต่อ นะครับ ต่อจากเครื่องนะครับเข้า volume จาก volume ไปเข้า นะครับpower amp นะครับทำยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปทำให้ดูนะครับคลิปนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมช่างหัสสวัสดีครับ